นายสมควรน้อยหลานเมืองประธานเครือข่ายรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่จังหวัดอุดรธานี พร้อมด้วยนายไพบูลย์เหลืองอิงคสุด นายสันเพชรสงคราม คณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขต แปด และผู้แทนภาคีเครือข่ายด้านสื่อจังหวัดอุดรธานี ได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี และหัวหน้าส่วนราชการค่ะ เพื่อรณรงค์เชิญชวนให้ชาวจังหวัดอุดรธานี ลดละเลิกการสูบบุหรี่ โดยองค์การอนามัยโลกค่ะได้กำหนดให้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อกระตุ้นให้ทุกๆประเทศค่ะจัดกิจกรรมรณรงค์ ประชาสัมพันธ์ เผยแพร่องค์ความรู้และส่งเสริมให้ประชาชน เกิดความตระหนักถึงโทษ พิษภัย ผลกระทบและความสูญเสียทั้งทางสุขภาพ เศรษฐกิจและสังคมที่เกิดจากการสูบบุหรี่ค่ะ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การอนามัยโลกได้กำหนดประเด็นรณรงค์ในวันงดสูบบุหรี่โลก เพื่อส่งเสริมการปลูกพืชอาหารที่ยั่งยืน แทนที่การปลูกยาสูบ สนับสนับสนุนเกษตรกรยาสูบรายย่อย ผ่านการสนับสนุนการเพาะปลูกและผลิตพืชทดแทน ซึ่งจะช่วยทั้งเกษตรกรและเศรษฐกิจของประเทศ โดยวันงดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ได้เน้นย้ำการลดละเลิกบุหรี่ไฟฟ้า ตามคำขวัญที่ว่า บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษ เสพติดอันตราย ทางนี้นะคะ ผลงานวิจัยจากต่างประเทศ ชี้ชัดค่ะว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอันตรายกับผู้สูบมากกว่าบุหรี่มวน สูงถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือเป็นการตอกย้ำเหตุผลที่ ดับเบิลยู เอช โอ ค่ะ ไม่การันตีบุหรี่ไฟฟ้าปลอดภัยกว่าบุหรี่ธรรมดา
อง
เสพติดอันตรายนะครับ
ครับโบกเลยครับโบกเลยครับผม โบกนิดนึงครับโบกเลยครับ
พูดพร้อมกันนะครับ